สวัสดีค่ะ วันนี้สาวภูไทจะพาทุกคนมาทำขนมปังรูปหัวใจใส่ผลไม้แบบจุกๆไปเลย แป้งนุ่มนะคะ หอมแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ จะทำเนื่องในโอกาสสำคัญต่างๆ หรือจะทำให้คนที่เรารักทานก็เลิศค่ะทุกคนค่ะ ส่วนใครจะทำตามสาวภูไท สาวภูไทจะขึ้นส่วนผสมต่างๆไว้ให้บนวิดีโอ แล้วก็ตรงข้อความด้านล่างนะคะ ก่อนหน้านี้สาวภูไทได้ใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยยีสต์นะคะ เป็นยีสต์แห้งนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล สาวภูไทก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึง สาวภูไทไม่ได้พักให้ยีสต์เขาทำงานนะคะ เพราะว่ายีสต์ของสาวภูไทนั้นเป็นยีสต์ใหม่นะคะ ยังไม่หมดอายุนะ ทุกคนต้องเช็คดูยีสต์ของทุกคนด้วยว่าเขายังไม่หมดอายุนะคะ หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึง สาวภูไทก็จะใส่เนย อุณหภูมิห้องลงไปนะคะเขาช่วงนี้อากาศร้อนเขาก็เลยนิ่มนะคะ ทุกคนคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะนวดแป้งประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เคล็ดลับขนมปังนุ่มก็คือยิ่งนวดนานขนมปังเราก็ยิ่งจะนุ่มนั่นเองค่ะ หลังจากนวดไปสักพักแป้งของสาวภูไทก็ได้แบบนี้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าสูตรนี้นะคะ แป้งนวดง่ายมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นุ่มมือมากๆเลย หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะพักแป้งไว้ 40-60 นาทีนะคะ ให้เขาขึ้นฟูค่ะ วันนี้เราพักแป้งแค่ครั้งเดียวนะคะ มาหลังจากนั้นเราก็จะมาทำตัวแต่งหน้าขนมปังกันนะคะ สาวภูไทจะใส่แป้งขนมปังหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็เนยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ พอเราผสมทุกอย่างไปสักพักนะคะ เขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ นี่เขาคล้ายๆเม็ดทรายนะคะ แบบนี้โอเคเลย หลังจากนั้นแป้งของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ สาวภูไทก็จะเอาเขาออกมาดึงแป้งขึ้นนิดนึงให้ลมเข้าออกเพื่อไม่ให้กลิ่นยีสต์นั้นแรงนะคะ แล้วเราก็จะไปขึ้นรูปกันนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนใครไม่ชอบรูปหัวใจ จะทำรูปไหนก็ได้นะคะ ตามที่ทุกคนถนัดเลย ขนาดของรูปหัวใจนั้นนะคะ ทุกคนสาวภูไทไม่ได้กะนะคะ ว่าจะเล็กจะใหญ่เอาตามถนัดตามความชอบเลยค่ะ ชอบหัวใจเล็กทำเล็ก ชอบหัวใจใหญ่ๆก็ทำแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ พอเราทำมาถึงขั้นตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วทุกคนค่ะ เห็นไหมทำง่ายมากๆเลย เพียงแค่เขาใช้เวลาในการพักแป้งนานแค่นั้นเอง ช่วงที่เราพักแป้งเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นรอซักผ้าถูบ้านอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มาเรามาต่อกันเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้สาวภูไทได้รูปหัวใจแบบนี้แล้ว ทุกคนไม่ต้องไปโฟกัสว่าเขาไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราต้องพักให้เขาขึ้นฟูอีกนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะ นี่ ดูน่ารักไหมคะ เรามาทำต่ออีกรอบนึงนะคะ รอบนี้สาวภูไทขอโรยแป้งนวลลงไปนะคะ แป้งนวลก็คือแป้งที่เรานำมาทำขนมนั่นเองค่ะ คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เพื่อเขาไม่ได้ติดพื้นโต๊ะนั่นเองค่ะ ตอนแรกสาวภูไทไม่ได้ใส่ คือเวลาเราดึงหัวใจออกมาจากพื้นโต๊ะนะคะ เหนียวมากๆเลยค่ะ นี่ทำง่ายไหมคะทุกคนคะ ส่วนใครไม่ชอบรูปหัวใจจะทำเป็นรูปดาวรูปวงกลมอะไรก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วรูปหัวใจของเรานะคะ สาวภูไทก็จะทำการพักน้องอีก 15 นาที หรือให้เขาขึ้นเป็น 2 เท่าตัวนั่นเองค่ะ ระหว่างที่เราไปพักแป้งเราก็ทำหัวใจดวงอื่นรอนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่หัวใจเราฟองฟูแล้วนะคะ สาวภูไทก็จะมาทาไข่นะคะ สาวภูไทใช้ไข่ไก่1ฟองเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ทาลงไปตรงแป้งของเราตามด้วยตัวที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้ก็คือตัวแต่งหน้านะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ ผลไม้ของเราลดความเปรี้ยวลงนะคะ แล้วก็มีความหวานมันหอมเนยด้วยนะคะ นี่ใส่ผลไม้ลงไปแบบจุกๆเลยนะคะ วันนี้สาวภูไทเก็บสตรอเบอรี่จากสวนมาค่ะ สีสวยน่าทานไหมคะ เป็นรูปหัวใจแล้วทุกคนค่ะ จะทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือคุณแฟนก็ได้นะคะ หรือจะทำไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานก็เลิศค่ะ รับรองว่าทุกคนต้องอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ สาวภูไทก็จะเอาน้องไปอบที่อุณหภูมิ 145 องศานาน 20 นาทีนะคะ เตาอบที่บ้านของสาวภูไทเป็นเตาอบขนาดเล็กนะคะ และอุณหภูมิเตาอบของแต่ละบ้านอาจไม่เท่ากันนะคะ ตอนที่ทุกคนอบทุกคนต้องคอยดูขนมของทุกคนด้วยนะคะ อบออกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดูหน้าตาเขาสวยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆค่ะ หอมผลไม้แล้วก็หอมเนยค่ะทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าตัวแป้งนะคะ มีความนุ่มมากๆค่ะ แล้วเวลาเรากัดโดนผลไม้นะคะ มีรสหวานอมเปรี้ยวนะคะ คือให้รสชาติแบบฟินเลยค่ะทุกคนค่ะ สาวภูไทอยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ รับรองว่าทุกคนที่บ้านต้องชอบแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ เขาทำง่ายมากๆ และอร่อยจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ ยังไงก็มาทานกับสาวภูไทค่ะ ขอบคุณ